ดูหายไปนานเลย สหายทั้งคู่นี้ หายไปนานเป็นเดือนแล้วเนี่ย ไม่เห็นมาหากินกับลุงเลย ดูสิ เออ พาแฟนมากินแล้ว กินกับแฟนแล้วเหรอ อันเจ้าตัวนี้ก็ตามมาดีดีดี ตัวสีแดงสีน้ำเงินเนี่ย โรสลา คู่นี้ King Parrot กับ King Parrot ถิ่นฐานนกจากออสเตรเลียนะ ลุงว่านะ เพราะว่ามันออสเตรเลียนี่ดูเยอะแยะไปหมดเลย ไปขอกินบ้านไหนบ้างมาดูเนี่ย ไปติดบ้านไหนเนี่ย ไปติดบ้านใหม่มาใช่ไหม ไม่เห็นมาขอกินลุงกับนานเลย ลุงกินนานเลย ใช่ไหม อ่ะ มากินได้ไหม มา จะมาไหม จะมา จะมาไหม มากันเร็ว นะ มา ใครกินอยู่ในมือลุงมา ใครกินมามือลุง อ่ะ อ้วนตุ๊ดปุ้ยตัวนี้ ตัวเมีย ตัวเมีย เขียวเขียว แดงแดงเขียวๆ นั่นมันตัวผู้ อ่ะ อ่ะ มา มา เข้ามา เหยียบเข้ามา เหยียบเข้ามา กลัวอะไร เหยียบเข้ามา สงสัยนี้ คู่นี้สงสัยคู่ใหม่นะครับ ถ้าคู่เก่าเคยมากินกับลุงนี่จะไม่กลัวลุง จะกินคามือ กินเกาะที่มือเลย นะ เงาะ เงาะ เงาะแล้ว ถ้าเคยชินกับลุงมาเมื่อก่อนเราจะไม่กลัว อันนี้เสีย แต่ก็กลัว กลัวหน่อย คงสงสัยคงคู่ใหม่ หึงทำไม กินด้วยกันมา กินด้วยกัน กินด้วยกันมา กินด้วยกันมา อ่ะ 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 นะ กินด้วยกันมา เนี่ย ตัวนี้จะไม่กลัวนะ ตัวนี้ มา ตัวนี้จะไม่กลัว เห็นไหม เขาจะไม่กลัว เอ๊ะ นั่น ตัวนี้ขี้หึงขี้หวงอะไรมันนะ พอเห็นเขาจับอยู่ที่ถาดเราตามมาจับเลย เมื่อก่อนจับไม่กล้าจับ ขี้หึงใช่ไหม ตัวนี้สวยนะ สีออกเขียวอ่อนๆหน่อย เดี๋ยวสักพักลุงจะไม่กินข้างล่างนะ กินได้กันหมดทุกตัวกันนะ ตอนนี้คุณลุงขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ถ่ายคลิปไปฝาก FC แป๊บหนึ่งก่อนเนาะ อ่ะ มา ตัวนี้มาเลย มา มา ตามมา อ้วนกันแล้ว ดูเดินกันไม่ค่อยจะไหวกันแล้วนะ นะ มาละ ขี้หวง เวลาเขากินที่มือก็มาหวงเขา <laughs> มา มาเร็ว ไปลุงขออนุญาตเอาไปให้กินข้างล่างก่อนนะครับ จะได้กินกันทุกตัวเนาะ ไปได้เท่านี้ก่อนนะครับ หลังจากดูนกแก้วกันแล้วนะครับ มาแอบดูเจ้ากระตั้วกับเจ้ากาล่ากัน กาล่าสีชมพูอมเทานี่ แอบถ่ายดูตรงหน้าต่างห้องเครื่องซักผ้านะ ถ้าไปยืนอยู่ข้างนอกแล้วถ่ายไม่ค่อยได้เลยครับ เพราะว่าเขาขี้ตกใจ อยู่เข้าใกล้ไม่ค่อยได้ จริงๆจะมีสี่พันธุ์ครับ มาขอกินสี่พันธุ์ มีกระตั้วอันดับหนึ่ง แล้วก็นกแก้วพันธุ์คิง กาล่า แล้วก็โรสซาล่า วันนี้มาเงียบ วันนี้ไม่ค่อยส่งเสียงดังเท่าไหร่ ไม่งั้นเพื่อนนั่งทำงานอยู่ตรงในห้องระเบียงก็ใกล้ๆ ตรงบันได เขารำคาญเขาไม่ให้กิน ในวันนี้เงียบ โอ้ กาล่าสู้กระตั้วเว้ย กระตั้วกลัวเลยเว้ย สู้เลย สู้เลย ถึงให้กิน โอ้โห ไปเลย เออ ตัวเล็กๆ เนี่ย กระตั้วกลัวเลย เขาสองตัวนี้เขาจะมากินสุดท้ายเขาครับ สุดท้ายเพื่อนเลย มาไม่ค่อยทันเขาหรอก มาสุดท้ายแล้วก็เวลาลุงเอาไปให้กินรอบสองก็บินหนีกัน ขี้กลัว คู่นี้มาอยู่หลังบ้านลุงนี่หลายปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่ย้ายมา โอ้ อ่ะ สู้เลย 10 ปีแล้วมั้งครับ 10 15 ปีแล้ว ยังย้ายมาอยู่นี่นะ ยังอยู่นี่แหละ คอยกินอยู่เนี่ย เก่งๆ โอเคนะครับ ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะ หวังว่าคงดูกันเต็มอิ่มเต็มเปี่ยมกัน จะถ่ายทำให้ชมกันบ่อยๆนะครับ ถ้าท่านน้องๆพี่ๆลุงๆน้องๆลุงๆหลานๆทั้งหลายที่ขอมาอยากให้ถ่ายนานๆถ่ายบ่อยๆลุงก็ทำเท่าที่จะทำได้เนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับผม